สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแคทก็จะมารีวิวเครื่องซีลตัวนี้เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทดสอบกับถุงแกงค่ะว่าเครื่องนี้ราคาหลักร้อย มันใช้กับถุงแกงได้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะ
วันนี้ก็ได้พริกกับกระเทียมนะคะ มาทดลอง เดี๋ยวเราลองซีลเดี๋ยวเราลองซีลดูกันเลยค่ะ
เราก็จะวางของไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ และทีนี้ก็ลองกันเลย ซีลปิดปาก อันนี้เป็นซีลปิดปาก กดค้าง ว่ามันจะได้ไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูกัน มันกำลังทำงานเครื่องมันทำงานเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราเอาออกมาดูกันเลยซีลปิดปากถุงนะคะ ซีลปิดปากถุง ปิดปากถุงได้นะคะสำหรับซีลปิดปากถุงทำได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทดลองซีลแบบซีลสุญญากาศนะคะ ว่าสำหรับถุงแกงเนี่ยมันใช้สำหรับเครื่องนี้ได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะเอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิม ปิด กดตัวนี้ จากลักษณะแล้วไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเปิดกันเลย โอ้โห ปิด นี่ค่ะทุกคน มันซีลปิดปากได้อย่างเดียวนะคะ มันไม่สามารถซีลแบบสุญญากาศได้ สำหรับการซีลแบบสุญญากาศนะคะ เราต้องใช้ถุงของมันเลย คือถุงแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งมันจะเรียบ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นขรุขระ เป็นหยาบๆแบบนี้นะคะ นี่คือถุงของมัน เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูสำหรับถุงของมันเลย เราจะใช้ด้านขรุขระนะคะ ลงด้านล่าง แบบนี้ ปิด
สำหรับคลิปนี้นะคะแคทก็ทดลองให้ดูแล้วนะคะว่าสำหรับเจ้าเครื่องซีลตัวนี้นะคะ สามารถซีลกับถุงแกงได้ไหม สรุปคือถุงแกงซีลได้นะคะ แต่ว่าซีลได้เฉพาะ ปิดปากถุงเท่านั้นจะไม่สามารถซีลแบบสุญญากาศแบบนี้ได้นะคะ สำหรับคนที่ สนใจอยากสั่งซื้อเครื่องตัวนี้ก็ลอง กดที่ลิงก์ได้เลยนะคะคลิปหน้าแคทจะมารีวิวอะไรนั้นฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ